นัดแนะกันดีๆครับ
แล้วก็กดตัวนี้นะ โอเคไหม
โอเค
แล้วเชื่อมา
เอา ถ่ายรูปให้มาม่าครับ อย่าขาด
หน้าใหญ่จัง
เอ้ยหน้าใหญ่ไว้หน้าใหญ่ไว้ ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้ว เรากำลัง มาเดินเล่น ที่ เดินเล่นที่ไหน ที่ทุ่งกังหันครับ
ท่านเลือกซื้อเลือกหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าผลไม้ผักสดหรือจะเป็น
เราจะกินอะไรกันดีนะ
ท่านสามารถพูดคุยสอบถามราคากับพ่อค้าแม่ค้าได้ในทุกๆร้าน
เดินไปดูข้างบนก่อนไหม
หรือท่านใดที่กำลังมองหาอาหารเครื่องดื่มของว่างทานเล่นนะคะในตลาดชุมชนของเรา
นี่ ตรงนี้มี ATV ไว้ให้บริการครับ โอ้ อยากขับจังเลย ร้านค้าขายของเพียบเลยครับ ให้ป๊าป๊าอุ้มไหม
โอ้
จีทุกคนโอ้ยมันหนักแล้ว มันตัวใหญ่แล้ว โอ้ ต้องอุ้มลูกด้วย ขอพลังไว้โอ้ยรถมาแล้วหลบก่อน รถที่ จะเที่ยวทุ่งกังหันครับ เดี๋ยวเราเดิน
ถ้าอยากอยู่ตั้งหลังกันเลย
โอ้ยข้างหลังแบบไหน
ให้ป๊าป๊าเป็นรถ
อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องอุ้มลูกครับเอา จับดีๆป๊าป๊า ไปเดินเล่นตรงนี้ดีกว่าป่ะ
แหน่
โอ้ยป๊าป๊าอุ้มไม่ไหวแล้วมันไม่ โอ้ยอุ้มไม่ไหวแล้วเอาลงเลย ของเล่นเลยเอา ป๊านี่เข้าไป เดินเล่นก่อนปะเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ เดี๋ยวพาเข้าไป เดินชม ในสวนกันครับ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปข้างในกันครับ เด็กไม่เสียใช่ไหมครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่สองท่านครับผม
40 บาทครับ
ตั้งก่อน
ตั๋วจะเป็นส่วนลดที่คาเฟ่ในสวนนะครับ
อ๋อครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ ได้ตั๋วมาแล้วครับ ผู้ใหญ่ 20 บาทครับ ใช้ตั๋วเป็นส่วนลด ข้างในคาเฟ่ในสวนได้ครับ นี่
ท่านใดที่ซื้อตั๋วแล้วนะคะเชิญขึ้นรถเลยค่ะ
บรรยากาศข้างในครับ ทิวสนสวยดีครับ เป็นที่นั่ง
นี่นี่นี่หมาหมาแพลวเลยดูนี่ ไหน ว้าว
เดินเล่นในสวนกันครับ
นั่นเป็นน้ำนะ เราต้องเดินไปตรงนี้อ่ะ
เขากำลังรดน้ำอยู่นะ
เออเดี๋ยวผมไปตรงนี้ด้วยนั่นด้วยมา เดี๋ยวระวังเด้อ คนเด้อคนเด้อ
มาดูดอกไม้สวยๆกันครับ
ดอกไม้สวยไหม
ถ่ายรูปกันไหม มายืนตรงนี้สิ เดี๋ยวจะถ่ายไปนู่นให้
เดี๋ยว
นี่ ก็ถือโอกาสถ่ายรูปให้
เอาเร็วๆเก๊กแล้วเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิ จัดกล้องก่อน พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
นี่ครับ ถ่ายรูปให้เลย 3 2 1 มองกล้อง 3 2 1 เย้ ดอกไม้สวยๆครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้ชื่อดอกไม้จริงๆ มันเป็นดอกไม้ ต่างประเทศทั้งนั้นเลยครับ นี่ อันนี้เป็นหุ่น ม้าไม้ครับ
มาธรรมชาติอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินชมไปเรื่อยๆครับ โอ้ อันนี้ดอกอะไร ดอกคริสต์มาสหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็สวยครับ
พอแล้วพอพอ ตรงนี้แหละ
อ้าว หันมาหาป๊าป๊าด้วย นี่ครับกำลัง
เอายืนขึ้นดิยืนขึ้นยืน
หามุมกันอยู่ จะวิ่งไปไหนเนี่ย <laughs>
ยืนเก๊กหล่อดิเก๊กหล่อดิท่าหล่อไงท่าหล่อ เก๊กหล่อไงเก๊กหล่อ
หันมาหาป๊าป๊าหน่อย หันดูกล้องป๊าป๊า เอาดูกล้องเลย
ไปดูมาได้
นี่
มาว่าขอไปดูมาได้มี
มาเดินมาเรื่อยๆเลย
ถึงได้
เดี๋ยวเราไปแต่งที่สวนเราเนาะ
มาว่าจับ
ถ้าล้มมาแล้วก็
โอ้ ระวังล้มนะ
เอานะ
ตอนนี้ก็นี่ครับ เดี๋ยว พาหันกลับไปดู ทุ่งกังหันครับ ทุ่งกังหันลมเขาค้อ กังหันลมผลิตไฟของกฟผ.ครับ นี่
ให้มันเห็นหัวเห็นหน้าแล้วก็เห็น
นัดแนะกันดีๆครับ
แล้วก็กดตัวนี้นะโอเคไหม
โอเค
อ้าว ถ่ายรูปให้มาม่าครับ
ได้ไหม
ตั้งให้ตรงๆ ตั้งให้ตรงๆ
ได้ไหม
นี่ครับ ได้ครับ ให้ตรงๆก่อนสิลูก ตั้งโทรศัพท์ให้ตรง
ให้มันเห็นหัวมาไหม
ๆ นี่ก็ขยับมาตรงนี้อีก ขยับ นั่นแหละ ตั้งตรงๆ โอเค ถ่ายให้มาม่าเลยครับ คือกำลัง ฝึกให้
<laughs> ได้ไหม
เป็น <laughs> ครีเอเตอร์ครับ
อ๋อขอถ่ายดอกไม้อ๋อ
ขอถ่ายเองครับ
ได้ แบบนี้ได้ไหม
เขาเห็น ผมถ่ายครับ เห็น FarmerBoy ถ่าย
โอเคขอบคุณครับ
ก็เลย จำมาครับ เดี๋ยวจะค่อยๆสอนให้เขาเป็นยูทูบเบอร์
ป๊าขอไปแยกกันนั่นได้ไหม
ได้ไปเดินไปครับ นี่
เดินไปฝั่งนี้เหรอ
พาชมข้างใน
ผมอยากเล่นอันนั้นจังเลย
สวน
ขอได้นั่งได้ไหมป๊าป๊า
โอ้ยมันจะนั่งได้เหรอลูกไอ้ตัวเล็กนิดเดียวนั่งไม่ได้หรอก เอามาดู ชิงช้ากันครับชิงช้าของเผ่ามง มาถึงโลชิงช้าไปเลย นี่มีที่นั่งพักแต่วันนี้โชคดีครับมันณตอนนี้ตรงนี้แดดไม่แรงครับไม่มีแดดเลยแหละเพราะว่าฟ้าคือหมดครับก็เลยโชคดีไปแต่อากาศก็ เย็นๆครับไม่ถึงกับหนาว เดี๋ยวเราจะพาไป ชมไร่ชาด้วย เอาป๊าป๊ามานั่งตรงนี้นะ เดินไอ้เล่นตรงนั้นได้อยู่ไปเล่นไหม
ใช่
ไปสิ ก็ไปสิ อย่าไป ตัดของเพื่อนไหมล่ะโอ้ย ให้หมาม้าพาเล่นนะ ดูพี่ข้างๆเล่นยังไง จับดีๆจับดีๆนะมันจะตกนะ เอาขาขึ้นหมดหรือยังน่ะ
เอาขาขึ้นเลยผมไม่ต้องเอาขา
เอาขาขึ้นนั่งให้เต็มตูดเลย
ปล่อยไม่ได้
ไม่ต้องปล่อยหรอก นี่ เดี๋ยวหันไปชมวิว ที่ทุ่งกังหัน ป้าพานั่งมามาจับกล้องนะ
ทางไหน
ถ่าย
ข้างหลังเหรอ
ข้างหลังก็ได้ ตาไอ้นั่งก่อนนะ จึง นั่งด้วยกันสองคน ไปแล้วนะมามา
ไปเลย ไปเลยล่ะไปเลย
ห้ามขาดนะ ขาดมานี่แย่เลยนะ <laughs> ขาดมานี่อ้ายแย่เลยนะ
ใช่
<laughs> หันดูมามา ขาดมานี่อ้ายแย่เลยนะ <laughs> สู้ๆให้มามาหน่อย สู้ๆไง สู้ๆแบบไหนเย้ ห้ามขาดนะ ขาดมานี่แย่เลยนะครับทั้งสองคนพ่อลูกเลยนะครับ <laughs> อย่าขาดนะ อย่าขาด เอาดูมาม่าดูมาม่าดูมาม่า อย่าขาดนะ
หน้าใหญ่จัง
เอ้ยหน้าใหญ่ไว้หน้าใหญ่ไว้
มัน
ไม่เอามา เอาจูจูไหม ดูจูจูไอ้ไหม
เฮ้ยมัน
พอแล้ว
มันจะล้มลูก มันจะล้มต้องวิ่งตามครับ ปล่อยไม่ได้เลยครับไอ้ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยว พามาหาชิมกาแฟก่อนครับ มันชื่ออะไรเนี่ย Monkey Drift Coffee โอ้ยอ่านชื่อป้ายไม่ออก เดี๋ยวพาไปดู coffee กันครับ เดี๋ยวก่อนอื่น พาชมบรรยากาศ นี่มันเดินลงไปตรงกระท่อมนี้ได้ครับ นู่นเดี๋ยวเราค่อยไปดูตรงนู้นกันครับ มาดูวิวตรงนี้ก่อน
ป๊าป๊าขอ
มันเป็นวิวไร่ชาครับ ตรงนู้นอ้ายไปมันจะอันตรายไหมเนี่ย
ฟังไหน
ตรงนู้นแหละ มันอันตรายมากอะ
ฟังไหน
นู่นอ่ะตรงนู้นอ่ะมันอันตราย
ไม่ไปไม่ไปอะไร
ตรงนู้นเหรอ
ครับ พอดีพาลูกมาด้วยครับ มันก็เลย
เอานั่ง
น่าจะไปไม่ได้ อันตรายเกินไป ดูวิวตรงนี้ก่อนละกันครับ
ผมนั่งตรงนี้เหรอมา
อันนี้เป็นไร่ชาครับ
มีวันใดด้วยเหรอ
เบิ้งเอาเท้าออกไปฝั่งนู้น
นี่ก็บอกอยู่กับ
เดี๋ยวไปสั่งกาแฟกันครับ
อ๋อมันมีฐาน
ถ่านอะไรมันเป็นลูกบอลสีไม่ใช่เหรอ
มีฐาน
อ๋อ โอ้ป๊าป๊ามองไม่เห็น อ๋อ มันมีถ่านด้วย ตอนกลางคืนมันค่อยมีไฟ
ได้มีไฟเหรอ
yes มันใช้ถ่านนั่นแหละ
นี่ก็
ใช้ไฟจากถ่าน
นี่เนี่ย
มาดู กาแฟกันครับ
ขวาขวาขวา
เผื่อหิว ครับ มี ไม่ต้องไปมอง ไม่ต้องไปมองเลย เพิ่งกินมา แหม อะไรอยากกินอะไร
เฮ้ยป๊าป๊าหันไปดูนั่น
เฮ้
โอ้ครับผม เฮ้ลูก หันไปดูแล้วมันมีอะไร นี่ครับ มันมีอะไร
มาม่า
เฮ้
มันมีมาม่า
เฮ้
โอ้ย
เฮ้
มาม่าเด็กน้อยเหรอ
นี่
อยากกินเหรอ
เอาไหม
เอาไหม
เอาดิ
เอาตัวเองกินข้าวมาแล้ว
กินข้าวมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาขาไก่ปะ
ไก่
ขาไก่เอาไหม
เอาอันเป็นหลอดนี้ไม่ดีกว่าเหรอ จะกินไหม จะกินไหมมาม่าน่ะ มาก็เห็นไม่ได้ครับ น่าจะเสียตังค์อีกแล้วครับ
เอาอันนี้
ครับ
อ่ะลง
ถอดรองเท้าด้วยนะ ถอดรองเท้าด้วย
เท้าครับ
มาแล้วแต่แล้วก็กองไง
เอาตรงนี้ได้
นี่ ตอนนี้เราเข้ามานั่ง อยู่ใน ซุ้มในกระท่อม
นั่งลง
นี่มาดูวิว เด็กน้อยก็หิวครับ เห็นอะไรก็ไม่ได้หิว
อ่ะ
นี่ดูวิวกันครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
กาแฟที่นี่ก็ไม่แพงครับถือว่าปกติครับ
มามา
นี่เอาไว้ต้นจังเหรอ
ใช่
แก้วละ ประมาณ60 บาทครับ ตรงนู้นมีทางเดินลงไปด้วยครับ ไปดูไร่ชา ฝั่งนู้นจะเป็น วิวทุ่งกังหันครับ เราเคยไปแล้วพอแล้ว มันต้องนั่งรถเข้าไปครับ ฝั่งนู้นเป็น ผาซ่อนแก้วครับ พระธาตุผาซ่อนแก้ว เป็นตัว เขาค้อแถวแคมป์สนครับ ที่เราเข้ามา
อร่อยมากเลยนะ
นี่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อครับ ครับ ตอนนี้เราก็เดินกลับออกไปแล้ว อยากดูม้าว่างั้น ม้าไม้ ไหน ม้ามันร้องยังไง ร้องยังไง อันนั้นมัน ไดโนเสาร์หรือเปล่าฮี่กระกระเดี๋ยว ไปเดินมาอีก นู่นเราไปดูม้ากับกวางตรงนู้น อันนี้ทางออกไปจุดเดิมแล้วครับ
ป๊า ป๊าเจ้าของแย่ให้หน่อย
อะไรนะ
ป๊าป๊าจะไปเจ้าของแย่ให้
โอ้จะเอาแต่ของเล่นนั่นแหละ ได้เดี๋ยวก็ซื้อให้ครับ
ใจได้
นี่ เดี๋ยวเราไปดูม้าไม้ดูกวางตรงนี้แล้วเราก็จะ กลับสู่ทางออกแล้วครับ ก็ <laughs> อะไรกัน <laughs> วิดีโอนี้ก็ คงต้องจบเพียงแค่นี้
ขอซื้อของเล่นหน่อยได้ไหม
ได้ซื้อของเล่นครับ ฝาก <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอดีๆ เดี๋ยวมา พามา แชร์มา อัพให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมต่อไปครับ ลากันไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย บ๊ายบาย